ดูแลกระเป๋าสีดำดูแลโทรศัพท์มือถือ ดูแลลูกๆหลานๆด้วยนะครับนะ จะได้ไม่พลัดหลง รวมถึงดูแล พวงกุญแจ และก็แว่นสายตาด้วยนะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณบัดนี้ครับ ตามด้วยเรียนเชิญถวายพระรองที่ระลึกแด่พระคุณเจ้ารูปที่หนึ่งและรูปที่สอง พระรองที่ระลึกแด่ประธานสงฆ์คือพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระครูอนุกรมพัฒนกิจท่านเจ้าคณะแขวงวัฒนครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อาโห ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
อุปสัมปทา สีเลนะภิกขุติยันติตัสมา สีลังวิโส ทะเย
วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูทะมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังพรูทะมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคาวินาสายะปริตังพรูทะมังคลัง
ภริตวานเมตังสเมตาภะทาน สักเคกาเมจารูเปคิริสิขารตเตจันตาลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตารุวนาคาหาเนเคหาวาทุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลาทลาวิสเมยคาคันธาคนาคา เตทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาธาโวเมสุนันตุ ธรรมสาวนากาโลอายัมพะทันตา ยัมพะทันตา โล
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ คัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเทนะ เวสัญจะทวาทสัญจะสหัสเกปัญจะสตสหัสสานินามามิ หังเตสังธัมมัง
กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระครูอนุกูลพัฒนากิจ เจ้าวัดวัดภาษีเจ้าคณะแขวงคลองเตยและ คณะสงฆ์วัดภาษีทุกรูป สวัสดีประธานกฐินร่วมทุกท่าน ทุกสายรวมไปถึงผู้มีจิตศรัทธามาร่วมกฐินใน วันนี้ กับผมอาจารย์เกียรติสุธรรมรัตนกูลพร้อมด้วยครอบครัว และศิษยานุศิษย์ บ้านปฏิบัติธรรมสวรรค์บนดินธรรมสถานกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นเจ้าภาพถวายที่วัดภาษีแห่งนี้ เป็นครั้งที่สอง จากครั้งที่แล้วเมื่อปีพ.ศ. 2562 สืบเนื่องจากกับผมและศิษยานุศิษย์ได้มีความตั้งใจที่จะเป็นเจ้าภาพกฐินทุกๆ5 ปี จะมีทอดกฐินครั้งต่อไป เป็นครั้งที่สาม ปีพ.ศ. 2572 อย่าลืมนะครับทุกท่านนะ ท้ายสุดนี้กับผมให้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยตลอด ถึงอำนาจบุญกุศล แห่งการถวายบุญกฐินที่ได้ร่วม กระทำในครั้งนี้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่าน ทั้งที่มาร่วมงานและร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้ พร้อมครอบครัวจงประสบแต่ความ สุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะพละปฏิภาณ และธนสารสมบัติทุกประการด้วยเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง มะยังพันเต สปะวิสปะริวรัง กฐินะ จีวระ พุทธสัง สังฆสะ โอโช ทยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมังสปะริวารัง
สัพพิวารัง
กฐินะ
อินะ
จีวระ
จีวระ
พุทธัง
โอสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันทะ
ปฏิคเหตวาจา
เหตวา เหตวา
เหตวา
จะ
จะ
อิมินา
อิมินา
พุเสนะ กฐินะ อัฏฐารัตตุ
ตุ
นัมหากัง
นัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าจีวร
ผ้าจีวร
กฐิน
กฐิน
พร้อมด้วยบริวาร
พร้อมด้วยบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ท่านรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโย
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความมรรคผลนิพพาน
เพื่อความมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาล
ประเคนเลยนะ ยกทั้งหมดเลย
กับทั้งผ้าอานิสังสะ บริวารทั้งปวงนี้ เป็นของอาจารย์เกียรติ อาจารย์จิรา สุธรรมรัตนคุณ พร้อมครอบครัว และศิษยานุศิษย์ บ้านสวรรค์บนดิน คุณสุพจน์เฉลิมกุลลักษณ์ พร้อมครอบครัว และญาติทั้งหลาย และคณะศรัทธาสาธุ
คนที่มาร่วมในชื่อคุณสุพจน์
พุทธบริษัททั้งหลาย เป็นผู้มีศรัทธา
สมควรแด่พระครูอนุกูลพัฒนกิจ ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ ที่จะกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธเห็นไม่สมประสงค์
อิมานิมยังภันเต สังฆทานานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งไทยธรรม กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดจงรับ ซึ่งไทยธรรม กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เข้าสู่ด้านในอุโบสถครับ ขอองค์กฐินต้นหนึ่งครับที่ โอเคครับ
เดี๋ยวพระครูเดี๋ยวนี้จะต้องให้ผมอันหนึ่งใช่ไหม
วันนี้นะครับในส่วนของอาจารย์เกียรติและก็อาจารย์จิรา ได้น้อมถวายบริวารกฐินนะครับซึ่งจัดไว้
สาธุก็ได้ไป50ไปแล้ว
ท่านที่จะถวายพุ่มกฐินนะครับ ขอความกรุณาใจเย็นๆนะครับนะ ขอความกรุณาใจเย็นๆท่านใดจะเก็บสัมภาระครับเชิญครับ อันนี้ถวายผ่านประธานสงฆ์เจ้าอาวาสนะ ท่านจะมีพระไตรอย่างเดียวนะครับเรียนเชิญด้านในลงในโน้นนะครับนะ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ กรุณา ดูแลซึ่งกันและกัน
หมดเลยยังหมดแล้วเนาะพี่นภัส
อีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะประกาศช่วงนี้คือ ขอความเมตตาในเรื่องการรักษาความสะอาด ขอเจริญพรคุณโยมคุณกุ๊ก เฉลิมบุญรัตน์ ที่เป็นประธานร่วมในครั้งนี้ ขอเจริญพรทุกท่าน ที่มาร่วมงานทอดกฐิน บางท่านก็ช่วยทำบุญด้วยปัจจัย บางท่านก็ทำบุญด้วยภัตตาหาร เอาหวานมาตั้งโรงทานมาถวายภัตตาหารเพล บ้างก็เอาแรงกายแรงใจมาช่วย ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทำให้การทอดกฐินของวัดภาษีปีนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อาตมาภาพในนามของพระสงฆ์ทั้งมวล ก็ขอขอบใจ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ขอท่านทั้งหลายเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรง ให้สุขกายสบายใจ อายุมั่นขวัญยืน นึกปรารถนาสิ่งใดอันเป็น วาริวะหาปูราปะริ ปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย
สุขี
ทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชัน สมาธิโน ตัสมา เท อะปะติวานะติ ยะถา ทินนัง ปะละโลกัสมิง ปะติฏฐา โหติ ปาณินันติ
อัคคะโต เว
ปะสันนานัง อาคังคัม
เห็นไหม ทรงดีมา
บุญกุศลนี้ ให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีความเจริญตลอดไปนะ อายุ วัณโณ สุขา พลัง แล้วเดี๋ยวก็เหลือถวายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จบพิธี
จบพิธี ช่วยกันเนาะ เอาเป็นเงินสดมาเลย เดี๋ยวไม่ต้องนั่งนะ ต้องนั่งยืน จำนวนเท่าไหร่เนี่ย
ประกาศให้ทราบอนุโมทนาด้วยกันนะครับ ปัจจัยในส่วนของคณะของอาจารย์เกียรตินะครับ รวบรวมถึงวินาทีนี้ได้ 736,532 บาท 736532 ส่วนคณะสุพจน์ เฉลิมสกุลรัตน์นะครับ พร้อมคณะ โอนเข้าบัญชี ตาม QR Code จำนวน 66,386 บาทถ้วนนะครับ 6 6 3 2 สุดท้ายทางวัดภาษีจะประกาศคาดว่าจะไม่น้อยกว่า 1,900,000 บาทขอบพระคุณมากครับต่อไปเรียนเชิญท่านมีเกียรติตั้งใจไหว้พระพร้อมกัน
สนายยาวะเทวะอิมัสสกายาสถิติยายาปนายวิ สุปรติยาพระมจริยานุกา ยาอิติปุรานันจะเว ปฏิหังคาวินวันจะเวทนา อุป เทสา